สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็เจอกันในกับแนวทางรอบดึกเนาะก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับผม เมื่อคืนนี้ก็มาเพียงแค่เด่นรองนะครับพี่ๆเนาะทั้งสองรอบเลยเด่นรองนะครับตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆผมต้อง ขอโทษพี่ๆนะครับน้องแอดก็ทำ ตามสูตรคำนวณที่คิดได้นะครับแล้วนำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางก็อาจมีเข้ามีหลุดนะครับก็ต้องขอโทษจากใจนะครับ น้องแอดก็อยากให้พี่ๆสมาชิกนะครับมีโชคกันทุกท่านนะครับแต่ว่าบางครั้งทำสูตรคำนวณไปแล้วแต่ว่าสูตรไม่เดินนะครับก็ต้อง ขอโทษจริงๆนะครับ เมื่อคืนนี้ นะครับ เมื่อคืนนี้ลาวกาชาดผมให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกหกหนึ่งศูนย์เก้าเก้านะครับ เจ็ดไม่มาใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่งศูนย์นะครับมาเลขเด่นเนาะ ดาวโจนส์ VIP ให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกห้าสี่สองกับแปดเจ็ด ศูนย์ไม่มานะครับใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่สองนะครับผมเนาะ ทำไมไม่เป็นสองห้าสี่เนาะยังจะมาตัวเจาะนะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับให้เก้ากับหนึ่งผลที่ออกแปดสองสองห้าเจ็ดนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้มาเพียงเพียงเด่นเด่นรองนะครับสายรูดไม่มานะครับ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับผมก่อนไปรับชมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับมีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับผม ลาวกาชาดนะครับคืนนี้ผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้า สายรูดให้ไปที่ เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดสามตัว เก้าห้าหนึ่งนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมได้เลขหนึ่ง กับเลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ สามตัวนะครับผม อืมนะครับพี่ๆเดี๋ยวนะครับ ดาวโจนส์ตัวนี้ผมให้หนึ่งกับแปดนะครับพี่ๆตอนนี้ให้หนึ่งกับแปดนะครับขอโทษด้วยนะครับผมดูเมื่อกี้ผมดูผิดนะครับ สามตัวให้ไปที่แปด เจ็ดสองนะครับผม นะครับ เจ็ดสอง เจ็ดแปด แปดสี่นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้หุ้นดาวโจนส์ ผมให้ไปที่เลขสี่กับเลขสองนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสอง สองสาม สองห้า สองหก สี่สาม สี่ห้า สี่หก สามตัวให้ไปที่สี่สองหกนะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ก็ขออวยพรให้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมติดตามแนวทางขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ